สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องจีจี้เจสสิก้าเหมือนเดิมนะคะที่กลับมาแล้วค่ะทุกคนวันนี้จี้มาเที่ยวในเมืองเลยค่ะ ก็เป็น ที่กรุงเทพนะคะ ทุกคนเออเป็นจตุจักรนะคะ เคยที่ใครหลาย ๆ คนก็อยากมานะคะจี้ก็คือหนึ่งในนั้นนะคะจี้ก็มากับพวกพี่ๆกันเลยค่ะ นี่ก็เสียงก็เป็นหวัดนิดหน่อยนะคะ ไม่ได้เป็นโควิดนะคะ เออ อากาศเปลี่ยนนิดหน่อยนะคะ ทุกคนดูแลสุขภาพด้วยนะคะ เออ ก็คล้ายๆเซฟวันนะคะ ความคิดจี้ก็คือคล้ายๆเซฟวันนะ แต่ว่าบางคนก็อยากไปเที่ยวเซฟวันอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เออ แต่ก็นานๆทีมาเที่ยวนะคะ จี้นี่สภาพ คนก็ไม่ ได้เยอะมากนะคะ เรื่อยๆนะคะ เสื้อผ้าก็สวยเหมือนกัน เป็นแฟชั่นนะคะ ติ๊กมาต่อเยาวราชเลยค่ะ นี่ก็คือลานจอดรถนะคะ แถวเยาวราชนะคะ ตึกก็ค่อนข้างจะเละค่ะ เพราะเดินรถได้ทางเดียวนะคะ ทุกคนนี่ก็รอลงลิฟต์นะคะ ลงไปข้างล่างค่ะ ที่ก็เดินออกมานะคะ เดินออกมานะคะ ข้างหน้าก็จะเป็นถนนเยาวราชเลยค่ะ ทุกคนที่ใครอยากมานะ จี้ก็อยากมามากเลยนะคะ เพราะของกินมันเยอะมากเลยทุกคน เออ อาจจะถ่ายร้านของกินได้ไม่หมดนะคะ เพราะว่าคนเยอะมาก แน่นมาก แค่เดินยัง ลำบากเลย เอาจริงๆนะ เออ แต่ก็ใจเราสู้ค่ะ เออ จี้ก็มาตามรอยร้านปลาหมึกเจ้าดังเลยค่ะ นี่ค่ะ คือเห็นใน TikTok แล้ววันนี้คือแบบ คือเคยแชร์ไปหน้าเฟซแล้วคือวันนี้มาได้กินแล้วก็เออ ก็สมคำล่ำลือของเขาจริงๆนะคะว่าน้ำจิ้มเขาทีเด็ดมากเลยค่ะ คิวก็ ยาวอยู่ค่ะทุกคน ที่เราประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ เพราะว่ามันจะมีแต่ละเมนูมัน บางเมนูก็นานค่ะ ห้าสิบ นาทีขึ้นไปเลยนะจริงๆ เออ ที่ก็สั่งไว้ก็เอาเมนูสั้นๆ ก็ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีถึงได้กินนะคะ ดูสิ โอ้โห คนรอ แน่นๆเลยค่ะ นี่ค่ะ โอ้โห ร้านเขา คนเยอะมากทุกคน อร่อยค่ะ อร่อยจริงๆนะ เพราะว่าเป็นคนชอบกินเผ็ดอยู่แล้วนะเนี่ย ก็เออ ยั่วๆไปเลยสิคะอะไรอย่างเงี้ย เออ ถ่ายบรรยากาศได้นิดหน่อยนะคะ ก่อนกลับ เมืองโคราชนะคะ นี่ก็แชะ จ้า สวยไหมคะทุกคน <laughs> สวยอยู่ สวยอยู่แล้วกลับจุดๆๆนะ เออ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน จุ๊บๆ